กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Undawn โดยในหัวข้อของวันนี้พี่ลิงจะพาไปส่องรีวิวผมในส่วนของชุด costume สายเติมทั้งหลายว่า ตอนตัวเกมเปิดจริงในเซิร์ฟไทยผมจะมีชุด costume ลักษณะหน้าตาเป็นยังไง และก็สวยมากแค่ไหน รวมถึงแพ็กการเติมเงินกี่อย่างของตัวเกมนี้ว่าในเกมนี้จะมีแพ็กอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แล้วก็มาดูกันเลย โดยสำหรับค่าเงินของเกมนี้ผมโดยเฉพาะเงินเติมเนี่ยก็จะเป็นตัวบัตร Eleven Card หรือก็คือตัวบัตรแพลตินัมราคาผมอันนี้คือ rate ที่อยู่ในช่วงของเซิร์ฟ Early Access เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสสูงมากว่านี่แหละก็คือ rate ที่น่าจะเข้าในส่วนของราคาที่ตอนตัวเกมเปิดจริงครับผมก็จะมีต่ำสุดเลย 35 บาท 70 ใบ กับสูงสุดก็คือ 3,000 บาทครับผมก็จะได้ 6,600 บวกอีก 1,225 รวมเป็นประมาณ 7,900 กว่าๆในส่วนของราคาสูงสุดของการเติมแพ็คนะ ตัดมาอีกทีนึงครับผมกับพวกการ์ดเสบียงที่จะได้รายสัปดาห์แล้วก็รายเดือนนะผม อันนี้ก็จะมี 2 ราคา ถ้าเกิดแปลเป็นเงินไทยก็ประมาณ 100 บาทสำหรับ 1 สัปดาห์แล้วก็ประมาณ 180 บาทสำหรับกรณีที่กดรายเดือน ซึ่งอันนี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มได้เยอะมาก ถ้าเกิดเทียบกับการซื้อบัตรแพลตินัมโดยตรงเนี่ยคือแบบว่าคุ้มกว่ามากๆเลย อันนี้คือแนะนำครับผม อีกอันนึง อันนี้ก็จะเป็นแบบแพ็กเกจรายวัน ใครที่แบบอยากเป็นสายเติมครับผมหรือว่าเติมนิดๆหน่อยๆก็แนะนำให้กดพวกแพ็คนี้ด้วยเหมือนกันสำคัญมาก โดยเฉพาะไอ้ตัวแพ็คเนี่ยแพ็คขวาสุดเนี่ยตัวดีเลยครับผม คือมันจะมีโอกาสที่จะได้รับไอเนี่ยไอพวกเขาเรียกว่าไอเทมโลหะหายาก หลายคนสงสัยว่าไอโลหะนี้กับไอเกตเนี่ยมันทำอะไรได้ผมมันคือของที่เอาไว้ craft พวกอาวุธครับผมนี่คือถ้าเกิดไม่มี 2 อันนี้ เพื่อนๆผมในช่วงประมาณเลเวล 20-30 ขึ้นไปมันต้องใช้ไอ้พวกนี้แหละในการสร้างครับผมไม่งั้นจะสร้างอาวุธไม่ได้นะ ก็แนะนำเลยให้เติมหานะในส่วนแพ็คขวาสุดอีกแพ็คนึงเลยที่แนะนำสำหรับคนเล่นครับผมที่กะว่าจะเล่นแบบยาวๆเลย แนะนำว่าแพ็คนี้ควรซื้อเช่นกันนะผมกับแพ็คอัปเกรดตามเลเวล ซึ่งโดยรวมผมในส่วนของวัตถุดิบทั้งหมดที่เป็นตัวบัตรเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด 2,070 แพลตินัม ซึ่งถ้าเกิดว่าตีเป็นมูลค่าผมก็จะอยู่ที่ประมาณ 950 บาท แต่ถ้าเกิดว่าตีเป็นมูลค่าของตัวแพ็คเนี่ยแค่ 10 เหรียญก็คือประมาณ 300 กว่าบาทนิดๆ เพราะฉะนั้นโอ้โห เหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าซื้อของผม 300 บาท แต่ว่าได้ของในมูลค่าเกือบพันกว่าบาท โคตรคุ้มสำหรับคนที่เล่นระยะยาวก็แนะนำว่าตัวนี้ก็ควรจัดเหมือนกันนะ และก็ถัดมาที่แนะนำผมเป็นแพ็ค Battle Pass ประจำเกมนี้ มาดูดีกว่าว่าเกมนี้มี Battle Pass อะไรบ้างผมที่น่าสนใจผมมีซีรีส์ผมแน่นอนว่า Battle Pass เนี่ยของรางวัลใหญ่สุดของผมก็จะเป็นการปลดล็อกชุดให้กับตัวละครของเพื่อนๆ ชุดก็จะมี 2 แบบชุดเริ่มต้นที่ปลดล็อกตั้งแต่เลเวล1ได้เลย แล้วก็ชุดอีกทีนึงก็คือเลเวลสุดท้ายผมประมาณเลเวล50 กว่าๆหรือว่า100 กว่าๆแล้วก็พวกของรางวัลเสริมผมได้พวกบัตรเติมเงินกลับมาด้วย แล้วก็ skin กระเป๋าอื่นๆ แต้มทักษะอันนี้สำคัญมากแต้มทักษะเกมนี้ใช้โคตรเยอะผมแล้วก็พวกกล่องเสบียงต่างๆ ก็ถือว่าน่าจัดเลย อันนี้ก็จะเป็นซีซั่นที่ 1 ของเกมนี้ตอนเซิร์ฟเปิดเข้านะ โดยสำหรับของรางวัลสูงสุดนะผมก็จะอยู่ที่เลเวล100 ด้วยกัน แล้วก็เกมนี้ Battle Pass มันจะมีพวก แต้ม point ที่เป็นแต้ม glory ผมซึ่งแต้มนี้ก็สามารถมาแปรรูปเป็นวัตถุดิบได้อีกไม่ว่าจะเป็นบัตรเสบียง บัตรอัปเกรด บัตรพิมพ์เขียว แลกเป็นเงิน แลกเป็นอุปกรณ์ซิลิคอนอัปเกรดปืน หรือเป็นพวกฉายาเกียรติยศต่างๆก็จะมีโอกาสในการแลกวัตถุดิบสร้างของอีก คือเอาง่ายๆว่าโคตรมันนะผม แล้วก็ยังมีการจัดอันดับแข่งกันด้วยนะในเซิร์ฟเวอร์นะ เอาล่ะ เรามาดูในส่วนของเสื้อผ้าแฟชั่นดีกว่าว่าตัวเกมมันมีเซตอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับผม ต้องย้ำก่อนว่านี่คือชุดที่น่าจะมาจริงตอนช่วงเกมเปิด Open Beta ผม ชุดแรกเลยปื๊ด สายฮิปฮอปเต้น dance แบบเท่ๆว่าตัวละครชายนี่ใช้ได้เลยเนี่ย เท่สไตล์แบบเกาหลีเกาหลีนะสำหรับชุดแรกครับผมเป็นชุด legend ชุดระดับตำนาน บอกเลยว่าสวยผมชุด legend นี้เอกลักษณ์อยู่แล้วเพราะเกมนี้เนี่ยเขาก็เป็นเกมที่ออกแบบมาเพื่อแฟชั่นนะชุดที่2ครับผมชุดนินจาสังเกตว่าพอเราเปลี่ยนชุดแฟชั่นเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์พวกล็อบบี้ต่างๆ มันก็จะเปลี่ยนภาพพื้นหลังไปด้วยโอ้โหสะบัดดาบหนึ่งทีกับหน้ากากทองคำยักษ์โอนี้นี่บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยว ข้างหลังนี่คือดาบอย่างเท่ผม double คาตานะคู่ ชุดต่อมากับชุดนักล่าผมเป็นชุดระดับตำนานเหมือนกัน โดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าชุดไหนที่เป็นเขียนว่าระดับตำนานเนี่ยก็คือจะเป็นกิจกรรมอีเวนต์ตัวเกมที่จัดเป็นช่วงๆครับผม แต่เกิดว่าชุดไหนที่สามารถซื้อได้เลยอย่างเช่นชุดพระเจ้าเอโดก็สามารถที่จะใช้ตัวแพลตินัมเนี่ยซื้อได้เลยทันทีนะชุดต่อมาผมเปลี่ยนทรงผมด้วยเป็นทรงผมขาวผมเป็นชุดสนับสนุน support team ถัดมาอีกครับผมโอ้โหกับชุดนอน นี่เป็นชุดผ้าคลุมอาบน้ำครับผมแบบโอ้โหซิกแพค เป็นก้อนเลยผมโคตรเท่โคตรหล่อถัดมาผมกับชุดกราศีแบบเท่ๆชุดเรือผมทหารเรือ ถัดมาอีกโอ้โหวันนี้โคตรน่ารักครับผมชุดยูนิคอร์นยูนิคอร์นฟ้าวะเนี่ยเฮ้ยข้างหลังผมก็มีภาษาเขียนด้วยเฮ้ยชอบว่ะชุดนี้เท่ผมน่ารักน่าดีก็ดีว่าตัวเกมเนี่ยมันก็มีชุดให้เลือกค่อนข้างหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์มากๆอย่างเช่นชุดนี้ก็เป็นชุดกีฬาผมอีกชุดหนึ่งเป็นชุดตำรวจอีกนิดนึงนี่เป็นชุดแบบ กองคดีสืบสวนพิเศษ ถัดมาอีกชุดหนึ่งครับผมอันนี้ก็เป็นชุดที่แบบสไตล์แบบบูบูหน่อยนะนักรบนักรบหน่อย ถัดมาอีกโอ้โหวันนี้ ขาสั้นกางเกงสั้นนี่แบบ bad boy bad boy หน่อยๆผมฮิปฮอปฮิปฮอปถัดมาอีกผมอันนี้ก็เป็นชุดกีฬาแบบเต็มตัว ชุดดำก็มีผมแบบคลาสสิกคลาสสิกผมสายมอเตอร์ไซค์แว้นชุดแบบดาราเกาหลีก็มีเหมือนกันนะผมเฟี้ยวๆนี่โอ้โห แล้วก็ชุดแบบ เนาะปีศาจปีศาจอันนี้น่าจะเป็นชุดอีเวนต์แน่เลยผมราคาค่อนข้างแพงเลยนะแต่ก็มีหลายชิ้นด้วย ชุดลดราคาก็มีนะลดราคา 30% นะผมสำหรับชุดไหน อันนี้เป็นชุดนักเรียนแบบสไตล์นักอันธพาลหน่อยๆ นี่แล้วก็กีฬากีฬานิดๆexpansion นะผม spy สายลับ แต่งไปเที่ยวชายหาดแบบชิลๆ <laughs> เอาจริงเรียกได้ว่าเกมนี้นี่คือแบบในเรื่องของแฟชั่นนี่ต้องยอมรับเลยว่าโคตรเยอะผมในส่วนของของอื่นนะผมแฟชั่นอะไรพวกนี้นอกจากชุดเซ็ตหลักแล้ว มันก็ยังมีพวกแบบ ชุดแปลกๆ <laughs> เฮ้ย ชุดม้า <laughs> หน้าม้าเชียว โอ้โห อันนี้ก็เป็นทรงผมใส่หมวกฮิปสเตอร์ฮิปสเตอร์หน่อยอันนี้ก็เป็นพวกแบบ hood เริ่มต้นนะผมสำหรับเปลี่ยนสีได้ก็ใครที่ไม่ชอบแบบเป็นเซตเดียว ก็สามารถที่จะมาซื้อพวกเซตแปรรูปแล้วก็มาประกอบใส่ก็ได้เหมือนกันเพราะเกมนี้อย่างที่บอกไปว่าเพื่อนๆถ้าเกิดว่าซื้อชุดมาแล้ว ใส่ยังไงก็ได้ผม craft ได้เต็มที่เลยชอบแบบไหนก็จัดได้เต็มที่ กระเป๋าโอ้โหมีกระเป๋ากระต่ายกระเป๋ากีตาร์ ดาบ กระเป๋าน้องหมี โอ้ เยอะไปหมดเลยนะสำหรับเกมนี้ผม หรือแม้กระทั่งหน้ากาก กระต่ายหน้ากากอีกาดำหน้ากากเทนกุ หน้ากากบันนี่ในพวกหมวดหมู่แว่นตาผมก็มีแว่นตาหลากหลายรูปแบบผมทั้งที่เป็นแบบปกติทั่วไปแบบมีเมื่อผมนี่ ก็มีนะใครชอบแบบไหนก็ตัดได้ตามความสะดวกมีต่างหู มีที่คาดผมซึ่งที่คาดผมน่ารักมากอันแรกนี่ก็เป็นแบบปีกเทวดาอันที่สองก็ผมหูแมว อันที่สามผมติดโบสีชมพูเฮ้ยสวย และก็เนื่องด้วยพี่ลิงกับผมเล่นตัวละครผู้ชายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่เห็นตัวละครแฟชั่นผู้หญิงผมก็เลยขอยืมภาพประกอบของผมมาจากในช่องอื่นแล้วกันนะเป็นตัวอย่างประกอบการที่ว่าในคลิปนี้ผมเรียกว่า ขนาดตัวละครผู้ชายพี่ลิงว่าสวยแล้ว มาดูตัวละครผู้หญิงกับผมโอ้โห น่ารักมากโมเดลสวยมากและที่สำคัญ ตัวเกมนี้ผมมีระบบการที่จะถ่ายรูปหน้าจริงๆของเราเนี่ยสามารถแปลงเป็นหน้าของตัวละครในเกมได้ด้วยอารมณ์เนี่ยเหมือนกับเป็นพวกเมตาเวิร์สครับผมประมาณนั้นเลยผมสร้างอวตารของเราได้โดยเฉพาะนะคือแบบเท่ากับว่าเหมือนกับเป็นการจำลองตัวละครของเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปอยู่ในเกมเลยนั่นเองครับผมสวยมาก ถ้าเกิดว่าตอนเกมเปิด Open Beta เนี่ยพี่ลิงว่าพี่ลิงก็จะเล่นตัวละครผู้หญิงนี่แหละเพราะว่าชุดสวยเยอะโคตร และก็อีกหนึ่งอย่างที่หลายคนกังวลนะผมก็คือถึงแม้ว่าจะปรับหน้าตัวละครสวยแล้วก็ตามผมแต่มันจะมีฉากที่เราจะได้เห็นหน้าตัวละครหรือเปล่าอันนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าโทรศัพท์เพื่อนๆแรงหรือว่า PC เพื่อนๆแรงเนี่ย เกมนี้โอ้โหเก็บรายละเอียดทุกเม็ดมันเป็นเกมเพื่อออกแบบมาสำหรับการถ่ายภาพด้วยเฉพาะนะเพราะว่าเกมนี้ระบบของพวก photo mode ดีมากๆครับผมมีทั้งแสงเงาสวยปรับได้ตามรูปแบบแล้วก็ถ่ายได้หลายรูปแบบเพราะฉะนั้นเกมนี้เป็นเกมถ่ายรูปด้วยเสื้อผ้าเนี่ยจึงเป็นหนึ่งสิ่งสำคัญที่เพื่อนๆอยากให้รูปออกมาสวยก็ต้องมีเสื้อผ้าสวยๆด้วยนะ แล้วก็นอกจากนั้นผมก็จะมีชุดบางชุดที่เป็นชุดจากอีเวนต์กิจกรรมต่างๆอย่างเช่นชุดนี้อันนี้ก็น่าจะเป็นกิจกรรมแรกเลยที่น่าจะอัปเดตเข้ามาตอนช่วง Open Beta ประมาณ1สัปดาห์แรกนะ หรือตัวชุดอีเวนต์จากกิจกรรมต่างๆผมอย่างเช่นกิจกรรมหมุนวงล้อมหาสนุกครับผมอันนี้ก็จะเป็นในธีมของน้องหมาผมเป็นหมวกหมา แต่สำหรับผู้เล่นเราสายฟรีผมไม่ต้องน้อยหน้าไม่ต้องเสียใจไปผมเพราะว่าตัวเกมก็จะมีในส่วนของการแจกฟรีให้ด้วยเหมือนกันนะผมก็จะอยู่ในส่วนของการทำภารกิจต่างๆ อย่างเช่นคู่มือผจญภัย โหมดเนื้อเรื่องของตัวเกมการเอาชีวิตรอด อันนี้เขาก็จะให้ในส่วนของ quest แจกของเหมือนกัน ซึ่งบาง quest ก็จะมีแจกพวก item ที่เป็นแฟชั่นด้วยผมก็เรียกได้ว่าเกมนี้มีของฟรีแจกเยอะนะ แต่เพื่อนๆจะต้องไปปลดล็อกกับผมแสวงหานิดนึง ถัดมาผมกับ skin ปืน เนื่องในตัวเกมเนี่ยมีปืนเยอะมากๆ แต่ละปืนก็จะมี skin ไม่เหมือนกันนะผมอย่างเช่นกระบอกแรก AK47 ปืนที่คนน่าจะใช้เยอะที่สุดผม Dragon เป็น skin ระดับ legend คือแบบ โอ้โห ทอง ชิ้นที่2สำหรับคนที่ชอบสไตล์อนิเมะตัวปืนก็มีสไตล์แบบกึ่งๆอนิเมะให้ด้วยเหมือนกันนะผม ปืนสไตล์แบบภาพเคลื่อนไหวเรโทรก็มีแบบคลาสสิกคลาสสิก AK น้ำแข็ง แบบมาตรฐานทั่วไปก็มีเหมือนกันหมดก็เรียกว่า แต่ละปืนนี่เฟี้ยวจัดอันนี้ก็เป็นปืน HK416 ที่เหลือก็เป็นลายเฉพาะผม อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นลายที่ได้มาจากอีเวนต์ช่วงแรกๆของเกมกันนะ R700 นะผมลายอนิเมะแล้วก็ลายพรางพื้นฐาน แต่โดยส่วนใหญ่ผมในช่วงแรกๆเนี่ย skin ของตัวปืนมันก็จะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ และยิ่งเป็นช่วงของทดสอบ Early Access ด้วยskin มันก็จะมีแบบเดิมๆไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ตามนี้นะ ถัดมาอีกอย่างหนึ่งเลยผมที่สายเปย์ทุกคนนะผมน่าจะจัดกันแน่นอนก็คือพวกพาหนะต่างๆ ซึ่งเกมนี้จะมีพาหนะ3แบบ ก็จะมีมอเตอร์ไซค์ มีรถสปอร์ต แล้วก็ตามด้วยพวกรถวิบากรถบรรทุกต่างๆก็มอเตอร์ไซค์ก่อนนะผมเริ่มต้นทุกคนก็จะมีมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว แล้วก็จะมี skin แต่ละ skin ให้เข้ามาผมนี่ แต่ละแบบของตัวมอเตอร์ไซค์ความสวยงามลูกเล่นรูปลักษณ์ก็จะแตกต่างกันไป และที่สำคัญนะผม status ต่างๆที่เพื่อนๆได้มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันด้วย เพราะฉะนั้นยิ่งเป็นมอเตอร์ไซค์ดีๆ skin ดีๆผมเพื่อนๆก็จะยิ่งเพิ่มค่าความสามารถ หรือว่าในการเล่นบางครั้งภารกิจแต่ละอย่างเราก็ต้องใช้มอเตอร์ไซค์ที่เหมาะสมกับสำหรับการเล่นภารกิจเหล่านั้นนะ ถัดมาผมกับพวกรถสปอร์ตอันนี้ก็จะเริ่มนั่งได้4ที่นั่งแต่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่แบบรวดเร็วแต่ความทนทานจะต่ำ เริ่มต้นเนี่ยก็แน่นอนว่าเพื่อนๆสามารถซื้อบูปินได้ผมหรือทำภารกิจเพื่อปลดล็อกบูปินได้แบบฟรีๆเลยแต่ถ้าเกิดว่าเริ่มเป็นระดับ epic ขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็ต้องเติมเงินเอาหรือว่าทำ quest ลับหรือทำกิจกรรมต่างๆเพื่อปลดล็อกลายตัวรถต่างๆนะ ระดับ legend นะผมเริ่มเป็นรถแบบ ลายอนิเมะผมเปิดประทุนด้วยว้าว อีกคันนึงก็ผมอีกคันนึงโอ้โหลายแพลตินัมสวยจัดโอ้โหเวลาเคลื่อนนี่คือสีมันจะเปลี่ยนไปตามแสงอะอีกลายนึงผมแบบสีเขียวๆมะนาวมะนาว ลายนึงก็ผมดำๆส้มๆแบบทองๆเหลื่อมๆหน่อย นี่โอ้โห ยอมรับเลยว่าเกมนี้นี่รถเยอะมากลายสวยผมแล้วก็ที่สำคัญ status ยิ่งไประดับสูงๆก็ยิ่งดีนะเป็นสไตล์ที่เป็นรถกระบะอันนี้ก็จะถึกๆทนๆนะผมเหมาะสำหรับกรณีที่ไปลุยอีเวนต์ raid guild เพราะว่ามันต้องขับรถค่อนข้างเยอะผมแล้วก็โดนยิงรถกระบะก็จะมีความถึกในการป้องกันเพื่อนได้ด้วยนะ ลายก็เหมือนเดิมครับผมในช่วงของอีเวนต์รถเนี่ยมันก็จะมีการปลดล็อกให้จากการทำ quest แล้วก็ภารกิจ แรกๆก็เป็นจี๊ปธรรมดานะ แต่พอเข้าสู่หลังๆนี่ก็เป็นรถ 4 wheel และระดับสูงสุดที่มีตอนนี้ผม Legend เนี่ยเป็นรถบิ๊กฟุตเฮ้ย โคตรสวย โคตรใหญ่ โอ้ ถือว่าน่าจัดน่าโดนนะ ตัดมาที่ร้านค้าสายเติมดีกว่าผมสำหรับคนที่ใช้จ่ายทรัพยากรนะผมที่เป็นตัวบัตรแพลตินัมบัตร Raven Card ก็จะได้ในส่วนของตัวแต้มนักสะสม ซึ่งอันนี้ ก็จะปลดล็อกหรือว่าซื้อของต่างๆที่สำคัญอย่างเช่นพวกเฟอร์นิเจอร์ Legend ก็จะเป็นประตูอัตโนมัติ ใช่ครับผมเกมนี้ประตูอัตโนมัติสำคัญมาก เพราะว่าเวลาเราเข้าบ้านเนี่ยมันต้องแบบเสียเวลาเดินเปิดนะผม อันนี้ก็คือเปิดให้เลยโดยอัตโนมัติครับผม แล้วก็พวกของ rare ต่างๆครับผม พื้นไม้พื้นกระจกแบบสวยๆ อันนี้ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ในพวกร้านค้าแบบพิเศษพวกนี้นะ และนี่คือการ spoil รีวิวชุดแฟชั่นนะผมที่กำลังจะเปิดตอนช่วง Open Beta ใครที่เล็งชุดไหนเอาไว้ เตรียมบัตร Platinum Raven Card เอาไว้ให้พร้อมเลยผมจะได้แต่งแฟชั่นไปอวดเพื่อนๆคนอื่นก่อนใครนั่นเอง และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้ มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามกันด้วยนะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ